Altitude Development ฮะเราเป็นผู้พัฒนาอสังหาริมทรัพย์อยู่ในสายนี้มาปีนี้ก็ปีที่ 7กำลังจะเข้าปีที่ 8 ครับ ตลอดระยะเวลา 7-8 ปีเราได้มีการศึกษาและพัฒนาอย่างก้าวกระโดด ค่อนข้างจะเป็นก้าวใหญ่พอสมควรเหมือนกันคำถามที่ว่าทำไมเราถึงตอบโจทย์ทุก Generation ผมตอบได้เลยว่าจากการศึกษาและพัฒนาของเราครับ เราเสิร์ฟ product เพื่อตอบโจทย์ขั้นที่ 5 ของมาสโลนั่นก็คือความสำเร็จและความต้องการของชีวิตขั้นสูงสุดครับ โดยที่เรามี segment ทั้งหมดนะครับ เพื่อตอบโจทย์ทุก generation ตั้งแต่ Premium Affordable High End Luxury ไปจนถึง Ultra Luxury Altitude Development ครับ เราเชื่อว่าในความต้องการของแต่ละช่วงอายุคนนั้นไม่เท่ากัน สมมุติว่าในช่วงอายุ 20-30 ก็ต้องการอีกแบบหนึ่ง 30-35 ก็ต้องการอีกแบบหนึ่ง 35-50 ก็ต้องการอีกแบบหนึ่ง เราจึงพัฒนาโครงการของเราขึ้นมาในหลาย segment เพื่อตอบโจทย์ทุก generation และแก้ pain point ของแต่ละช่วงอายุคนครับ สำหรับ segment Premium Affordable ครับ เรามี Altitude Unicorn สาทรท่าพระ ตัวนี้จะเป็นคอนโดมิเนียมติดรถไฟฟ้า 0 เมตร เราพัฒนาโครงการนี้ขึ้นมาเพื่อตอบโจทย์สำหรับ First Jobber และคนที่เริ่มทำงานใหม่ๆครับ ฉะนั้นตัวนี้ครับเราให้ความสำคัญเรื่อง Facility และการอยู่อาศัยจริง ทุกอย่างที่เราให้ในโครงการนั้นใช้ได้จริง ผมยกตัวอย่างเช่นฟิตเนสที่มีหน้าผาจำลอง อุปกรณ์มาตรฐานจาก Technogym มี Boxing Area แล้วก็โยคะ fly ให้ Co-Kitchen Space Co-working Space E-Sport Stadium ที่สามารถใช้งานได้จริง ฟาไลเบล่า ล็อบบี้ และ mini theater ครับ ฉะนั้นตัวนี้ครับพัฒนาขึ้นมาเพื่อตอบโจทย์ First Jobber และวัยทำงานอย่างแท้จริงครับ อีกหนึ่งโครงการที่เราพัฒนาขึ้นมาเพื่อตอบโจทย์ครอบครัวครับก็คือ Altitude Craft บางนา ตัวนี้จะอยู่บนถนนบางนาห่างจากเมกะบางนาเพียง 10 นาที ติดกับทางด่วน แล้วก็มีคลับเฮาส์กับพื้นที่ส่วนกลางขนาดใหญ่ครับให้ครอบครัวได้ใช้เวลาและทำกิจกรรมร่วมกัน โครงการนี้คือโครงการสำหรับครอบครัวจริงๆครับ Luxury High End อีกหนึ่ง segment ที่เราตั้งใจพัฒนาขึ้นมา เพื่อตอบโจทย์ความต้องการและสไตล์ในตัวคุณ Altitude Symphony และ Altitude Forest บ้านและคอนโดมิเนียมระดับ Luxury ครับที่มีความเป็นส่วนตัวสูง นี่คือโครงการที่ตอบโจทย์สำหรับคนที่กำลังมองหาความสำเร็จครับ และสุดท้ายเรามีโครงการระดับ Ultra Luxury ที่ตอบโจทย์ความต้องการและเติมเต็มช่องว่างสุดท้ายในความสำเร็จของชีวิต The Collection Riverfront by Altitude โครงการนี้ถือเป็นโครงการ flagship ของบริษัท Altitude Development ตั้งอยู่บนทำเล iconic ของกรุงเทพ ริมแม่น้ำเจ้าพระยา บนที่แปลงสุดท้ายที่หาที่ไหนไม่ได้อีกแล้ว นี่ไม่ใช่แค่ที่อยู่อาศัย แต่นี่คือมรดกที่สามารถส่งต่อให้รุ่นสู่รุ่น ผู้บริหารของเราตั้งใจที่จะพัฒนาโครงการนี้ขึ้นมาให้ออกมาสมบูรณ์แบบที่สุดครับ เราสร้างทุกโครงการนี้ขึ้นมาอย่างตั้งใจ โดยพัฒนาทั้งหมดขึ้นมา เพื่อตอบโจทย์ทุก Generation และเรายังตั้งใจพัฒนาโครงการนี้ตามหลักการลด Cost of Living โดยการแก้ Pain Point เพื่อให้ทุกคนได้มีชีวิตที่ดีและสมบูรณ์แบบครับ เราสัญญาว่าเราจะมุ่งมั่นและตั้งใจพัฒนาโครงการที่ดีมีคุณภาพ บนทำเลศักยภาพ และสินค้าที่ดีเพื่อส่งมอบให้กับผู้อยู่อาศัยทุกท่านครับ เพื่อสร้าง community แห่งความสำเร็จ และสิ่งแวดล้อมที่ดีให้กับทุกท่าน Build the future together เราจะสร้างพรุ่งนี้ไปด้วยกันครับ